ปะทะกันยาวอ่ะวันนี้รุ่นเก่าด้วย ปู่สุกนี่โอ้โหดูดิ
จะดูสภาพซะก่อน นี่พระเก็บหมดนะ เก็บไม่เก็บก็วางไว้อย่างเดียว อันปากก้านะ เจอมา7-8 อันนะ อันนี้ดีที่สุด100,000เน็ตเลย
ก่อนจะไปรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้รอบดึกพอดีลูกค้านะครับลูกค้า โทรเข้ามาให้ไปดูพระนะครับเดี๋ยวเราเดินทางดึกหน่อยวันนี้นะครับ มีงานด่วนเข้ามานะครับต้องใช้คำว่างานด่วนเนาะ พอดีลูกค้าบอกว่าได้พระมานะครับก็เป็น เซียนรุ่นเก่า นะครับก็ซื้อขายกันอยู่ประจำนะครับ บอกว่าโทนวันนี้เฮียได้พระมาผมก็บอก ได้เฮียเดี๋ยวผมเข้าไป ด่วนเลยด่วนเลยเข้ามาเลยผมโอเคได้ เราเคยซื้อขายกันนะแล้วก็เฮียเนี่ยมีของแน่นะครับเราก็ต้องไป เดี๋ยวเริ่มดูนะครับบรรยากาศก็ตั้งแต่บ้านเลยให้ถ่ายให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ออกบ้านเลย ว่าเวลาเรา ไปดูของเนี่ยไปยังไงเดี๋ยวผมกำลังออกจากบ้านนะ <laughs> ดึกหน่อยนี่ก็เวลานี่กี่โมงเนี่ย 3 ทุ่มกว่าก็ยังไม่ดึกมากเดี๋ยวเราไปกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้วก็ถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ไปดูภาพกันโอเคกล้องมันจะสั่นๆนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวถึงแล้วถ่ายให้ดูครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ก็ไม่ได้ไปไกลนะคือจริงๆแล้วออกมาจาก บ้านผมก็มาประมาณสัก10 กิโล นะครับประมาณ10 กิโลก็ไม่ได้ไกลมาก นะวิ่งมาทางวงเวียนพระราม 5นะครับก็ พอไปหน่อยก็จะถึงแล้วนะครับหมู่บ้านนะครับของ ตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวโทรทีนึง
ถึงยังจ๊ะ
ถึงแล้วอยู่หน้าบ้าน ปะทะกันยาวอ่ะวันนี้รุ่นเก่าด้วย ปู่สุกนี่โอ้โหดูดิ นี่เขาเป็นเซียนเก็บไงเซียนซื้อเซียนเก็บนะ เราปะทะหมดอยู่แล้วทั้งเซียนซื้อเซียนเก็บไม่มีกลัวอยู่แล้ว เฮียนี่ ปีนี้30 ปียัง40 ปีเล่นพระ
40 พอดี40พอดี
40พอดีเลย เฉพาะในพระอย่างเดียวเนี่ย
40แล้ว
เล่นซื้อขายอย่างเดียว เนี่ยผมหาที่ตั้งนานนะกว่าจะเจอที่เนี่ยหลวงพ่อคูณวัดขวาง
คุดวังวัดขวาง
ผมเพิ่งเจอ
เนื้อตะกั่วก็มี
ตะกั่วมีไม้กระพัดมีสำริดมี
ไม่แพง
แต่เขาอยู่ยุคเดียวพ่อเนียมเลยนะเฮีย
ลอง
ลองมาหน่อยหนึ่ง
เสียพี่70กว่า
นี่อะไรเนี่ยเฮียโสธรเนี่ย แม่งอะไร
สองเหรียญเนี่ยซื้อมา1,100,000 บาทซื้อมาเหรียญละ55
อุ้ยมาแล้ว เอาเลยพี่โทรตามสบาย
อะไรครับพี่
สองเหรียญซื้อมา1,100,000ทำไง
โอ้โห
เนี่ยคู่เนี้ยซื้อ1,100,000
ขอโทษนะครับ
แพงอะไร นี่วัดอะไรนะ วัดสวนพลู นี่เขาบอกปู่ไข่เสกเนี่ย โบสถ์น้อยโอ้โห คอเซียน โอ้แต่มันแพงไปเฮีย มันแพงจัง
ทุนนี้ซื้อมา11
เหรอ
เฮ้ยแต่เวลาหาเนี่ยเอ้ย สภาพนี้ดีที่สุดในช่วงหลังนี่นะมีแต่ศึกนะ ดูดิโถระยะก็ขี้แตกแล้ว วางไว้จดอะไรจดไว้ก็บอกเอ๊ะไม่ดู
เดี๋ยวก่อน เอามาเลือกพอแก้วนี้เท่าไหร่ โอ้โห
สวยตลับเพชรตัวโถเอ้ย
โหดเลย
ทุกทีเหรียญน่าจะเคลื่อนมากอันนี้เคลื่อนนิดเดียวทุกทีเคลื่อนเยอะนะดูให้ดี
โสธรเท่าไหร่เนี่ย
ไหน เอา
ขายยังไง
จะดูสภาพแล้วก่อนนี่พระเก็บก่อนนะ เก็บไม่เก็บก็วางไว้อย่างเดียว
ปูสุก
ผมสุก
โอ้ จริงเหรอ
เอางี้ตลับเพชรนะแล้วเพชรแสบข้างอู ข้างอูอันนี้นะไม่มีแพ้ใครนะ โทน
โอ้ย
เอาดอกพอตัวจริง ตัวจริงไหมส่องไปดิ
ตัวจริงตัวจริง
เรานั้นขายผ้าขายสะอาด
ปู่รอดอ่ะ
ซื้อพระซื้อแสนกว่า โอ้โห โทษทีโทนต้อง มีลายมาเดียวที่หลังจานนะ
จริงๆแล้วนี่มันเป็น วัดกลางไง
ไม่ใช่นี่ปู่รอดอันเดียวที่ได้มาคือหลังจานนี่จานในมือปู่รอด
เหรอ
เรื่องจริง จานมอน นี่เลี่ยมแสงฟ้าไว้ใช้นะขนาดเลี่ยมแสงฟ้าถ้าจะไปใช้อย่างนั้นเนี่ย
แสงฟ้าอีกแล้ว มันยายตลอด
ยิ้มเลือกก็ได้นะ
เฮียสีหิงนี่มันออกปีอะไรอ่ะ9 กว่าไหม
อันนี้รุ่นสองเมื่อกี้รุ่นแรก เอ็งซื้อเผื่อคู่แล้วนะไม่แพงหรอก
เนี่ยเหรอ
นี่ไงเล่านี่รุ่นแรกนี่รุ่นรองมาอายุต่างกัน
อันนี้รุ่นแรกแพงไอ้นี่อยู่แล้วมัน60แต่มันไม่สวยดิเฮีย
ก็ไม่แพงนี่ว่า
อันเท่าไหร่
2 เหรียญ
โอ้โห
เหรียญละล้านกว่านะเว้ยหาเพชรเอาอ่ะ
มันก็แพงมันก็แพงอยู่ดีอ่ะ
ถือไม่ เอาไม่มึงดูทีมึงวิ่งหนีน่ะในเพชรน่ะ
โหมันไม่ไหว บทน้อยเท่าไหร่เฮีย
เอาไปคู่เลยมั้ย
คู่นี้ล่ะ
ไม่เอาต่อนะ
ปู่ภูอ่ะ คู่นี้เท่าไหร่
เน็ตเลย ถือเถอะถือได้
น้อยอันนี้นี่เท่าไหร่ พระบาท โอ้โห
ดอกเบี้ยพอเฮ้ย เหรียญเงินไม่มีสภาพนี้นะหาไม่ง่ายนะ เขาดีนะให้เขาเบาๆลงมาเถอะ
พระแก้วอะไรพระแก้ว
อันปากก้านะเจอมา7-8 อันนะอันนี้ดีสุดนะ100,000เน็ตเลย เฮ้ยโทนมันมีแต่มันดูดิเม็ดพระศกมันไม่ตั้งอย่างนี้ พอโท
เจนีวา
เม็ด พระศกมันไม่ตั้งอย่างนี้
เอาวันนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยนี่บอกอะไรเนี่ยเพราะช่าง
ดูดิตั้งแต่มีหมดอะมีหมดอะมีหมดอะทั้งกองเนี่ย
อ้างเป็นเซ็ง
เฮ้ยมี150 ปีนะ
หนังสือ
ยกชุดไปดิ มี150 ปีด้วยอะไรด้วยนะ
อยากได้หลังเป็นแปดเหลี่ยมนี่เคยเห็นนะ
อ๋อมีอะไรอันปล่อย
ป่วยกะ
มี
ขายปะ
กูให้ไปล้านหนึ่งเนี่ย สวย
คนน่าซื้อเลย
น่าใช้นะ
น่าซื้อผมเอานะผมเอานะ
เหรียญเป็นละ เอ้ยหลังเป็นยางกันยุงเลยนะ
ผมเอานะผมเอานะ
นะ หลังเป็นยางกันยุงเลยนะ
เฮียตามมาเดี๋ยวผมเอา
หลังเป็นยางกันยุงเลยฮะ
สวยด้วยใช่ป่ะ
สวยดิ
สะห้านเท่าไหร่เนี่ย
ห้าอันโทน เงินทุกอัน อันปากก้าไม่เล่นไม่ซื้อแต่เงินหมด
แผ่นปั๊มพระบาทนี่แปลกดีเลย แท้ด้วย
ไอ้นี่วะนง
มันนง
ในนี้มีอะไรที่ไม่แพ้วะโทน เงินหมดแล้วบล็อกไอ้นี่แพงนะ150 ปี150 ปีเงินแพงตอนเนี้ย
เอาสามอันดีกว่าเท่าไหร่
ไหน
สามอันนี้
โอ้โห หัวทุกอันเลย
เท่าไหร่คู่นี้
เน็ตเลย80,000
40,000
เองเด็ดหัวหมดเลยแดงแปดทั้งคู่เลยนี่
บวก
อันนี้คือ30,000 กว่าด้วยอันเนี้ยแดงแปดอันเนี้ย
อันนี้ไม่แพงไหมล่ะพ่อเชิดลาดบัวขาว
อันละ20,000แล้วกัน
โอ้โห เฮล่านี้อะไร
โอ้โห เหรียญนี้ต้อง20,000เนี่ย
เล่นกันหมื่น
เองดูเองหามาเนี่ยเองดูดินี่ถ้าเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้นะแม่งต้องตายไปข้างเวลาซื้อเปียกทองแชมเปี้ยนโลก ซื้อ 15,000แล้วไอ้ห่า
ใส่ทาใส่ทาใส่ทา โอเค นี่มันรุ่นสองใช่ไหม
สวยสวย สอง
โหดเป็นไหนเนี่ย
นี่เงินตอนนี้นี่อย่างเงี้ยคืออันละหมื่นนะ
นี่เหรียญนี่รุ่นสอง
เอ้ยนั่นรุ่นสามด้วย มึงไม่ซื้ออันนี้อะไรฮะ คำต้องซื้ออันนี้เนี่ยแต่ต้องซื้อคู่นี้
เงิน
ต้องซื้อคู่นี้
เงินอ่ะ
เฮ้ยแชมป์ทั้งคู่นะเพราะเงินไม่ต้องไปหาเงินมันไม่ต้องไปหา มีกูมีคนเดียวอะในตลาดอะ
81
บล็อกนิยม
ไม่นิยมอะไรคือนิยมเฮีย
ไม่ใช่นิยมมันยันใหญ่
อ๋อยันใหญ่
แต่เงินเนี่ยหาไม่ได้หรอกโอ้โห ดอกเบี้ยก็ไม่ได้หรอก ตรวจอะไรใกล้ครับ
เท่าไหร่
60ไง ทุน 55 เลี่ยมหมื่นกว่าบาทนี่คู่นี้ซื้อ
โห แพงไปมั้ง เอามาคู่เลยไหม
หลวงพ่อไทย
มาคู่เลยไหม
จบ
ถอดมา แถมนี่แล้วกันว่าทอน
มึงพูดไปที่เกมมึงรู้กูไม่กล้าแถมเหรอ
กล้ารู้ <laughs> นี่ไป
นี่ไอ้สัตว์มึงนี
นี่ห้อยหน้ารถ พ่อ
่กูรุ่นนี้นะนี่ไม่ได้ว่านะ น้องพ่อไม่พีมันปลดรุ่นน้องพ่อนะเนี่ยไม่ปลดรุ่นเดียวกันนะไม่ขอเจนี่ขอกูนะเนี่ย
ยกมือเดียวนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
ลงไปแล้วทั้งถาดเนี่ย
อ๋อนี่ฐานนี่ตุ้งแล้วเหรอโอ้ แจ๋วแจ๋ว
มัน ไม่ถึง10 ล้านมันไม่ยอมกลับบ้านมันก็เลยมาเอาให้ถึง
นอนไม่หลับนอนไม่หลับ
นั่นแหละ รอบที่แล้วโดนไปอ้วกเลย เลือดกระสาดเลย โอเค
ไม่เองตรวจดู ทวนไหมฮะไอ้ ถ้าผิดจากนี่เองก็ทวนเลยถ้าเกิดรวมแล้วมันมาทวนยากกันใช่ไหม
โอเคไม่ใช่ปัญหาหรอก
อืม
นี่ทั้งกองนะทั้งกอง นี่แถม
โอเคเฮียถ่ายรูปไป เดี๋ยว
ตัวจริงเสียงจริง
ผมเอาไปแล้วก็
เดี๋ยวก็รวมก่อน
ของผมไปยอด
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
เดือน6 ในเฮียเราคุยกันแล้วนะ
เอ๊ะที่
เหมือนเดิมนะไม่เอา
ต้นเดือน 5วันละทวนนั่นแหละ
เดือน6เฮียถ่ายนั่นไว้ก่อน โอ้โห เพราะว่าเหนียวมาก
วันนี้คนไม่ต้องจับฉลากไม่ต้องตัดด้วย
ไม่ได้ปะทะกันนานแล้ว
ตู้นี้ใส่รัตนะโคตรสวยเลยอะไรเงี้ยดูดิ คลาสสิก
ตู้แบบฝรั่งไม่เอา
มึงเองดูข้างหน้าเนี่ยเอ้ยฝากระจก
แบบเพชรไงตู้เมืองเพชร
ผม ห้อยติดคออยู่เนี่ย เห็นคุณขายกันมันๆเว้ย
เอา จบป่ะ
เอาไปเลย
มาปลด
แบ่งไว้ไป
อยู่กับรุ่นเก่าต้องเบิกนิดนึง
เบิกหน่อย
โอ้โหกูสายตามองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมแกะให้ผมแกะให้ผมแกะให้
อันนี้เขาเจ้าพ่อซอยของจริง
โหนี่สุดยอดแล้วไม่มีใครเกินเขาแล้ว
เราออกซอยไม่เคยได้เลยอ่ะ
โหดำปื้อ
ลูกเล่นเยอะ ลูกล่อลูกชน
พอเข้าปุ๊บนี่มันเหมือนอะไรนะ
โอ้โหเขาค่ายกล
เข้าใครกล
เขาไข้กลอ่ะ
<laughs> นี่กล่องตั้งแต่ข้างล่างนะต้อนขึ้นไปข้างบนนะ
เออ
ดูหนังจีนเรื่อยไง
ปิดประตูเสร็จตีอีกโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่มันต้อง
ล้ำลึกล้ำลึก
นี่พ่อแฉ่ง
พ่อแก่
เรียกล่า ผมโอนตังนี้ก่อน
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE 8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028